อยู่นครหลวงยิงจันเนาะเส้นทางหนองบอดเออพาดลวงนี่แหลยกินน้ำกันนี่แล้วป่ะทีว่าเป็นเส้นทางที่ว่ามีความมาแน่นที่สุดเนาะในการสัญจรรอ,อไปรอคอย Jangan men No Anu Sabali Luwapat tu say No Nah, Anu Sabali Luwapat tu say No อัางนาหุ่นลเมนลาเมนแผ่นพักแห้งซากกลุ่มแผนที่เนาะกลุ่มแผนที่แผนที่เด้อ่ากลุ่มแผนที่กลุ่มแผนที่ทอะไรน,น ทีเราจะเห็นหัวมือนี่เป็นนักสำนักง,งานนายกรัฐมุนตรีเนาะซ้ายมือเป็นอนุสาวรีย์ ้ายมือซอรีกววามือเป็นสำนักง,งานนายกรัฐมนตรี กองการปกครองนคะรหลวงยิ่งจันนี่นะอยู่ทางหน้าเรียวเห็นนี่นะกองการปกครองนคะรหลวงยิ่งจันเด้อเบื้องขวามือเป็นวัดธาตุฟุนเนาะธาตุชุนวัดทีวาซือเสียงมาแดนโบราณกการทางหน้าหุ่นสิจ,จแมนกระซวงแรางงานเลยบอเฮ วัดวัดเวียนน้ำอยู่น,นี้แหละอยู่ทางหน้ากระทรวงมนะัดใหญ่ๆหัวมือวัาาดธาตุฝุ่นไส้ยมือนกระทรวงพลังงานและบ่อแฮ นาคุณกระรวงภายในเด้อทรงภายในสีแยกชาดฟุ้นนี่นะครับสมัยี่กี้เอื่อนว่าสีแยกชาดฟุ้นนะเดี๋ยวดีมันสีแยกอย่างงุ้นแหเลย บ้านฝายนะบ้านฝายก็สิมีตึกมีอย่างสูงเดียรดาดเนาะถนนด,ดงปลาล้านนี่นะบ้านฝายก่อนเนาะบ้านฝายแล้วค่อยเป็นดงปลาล้านเนาะต่อหากันดงปลาแล้วจึงค่อยแม่นตรงไปน้าเนาะอันนี้ยังเรียนบ้านฝายอย,ย,ยู่เด้นอยู่เด้อบ้านฝายนะ ยอยันเรืองหน้านี่เขาเขาออกนเตอตลาดไปซอดหาตลาดคูเบียงคนละคูเบียงทางคูเบียงคนละมีตลาดมีคอนโดมิเนียมมีอพาร์ตเมนต์มีอย่างนั้นนะหลายขวมือไปนี่นะรถเที่ยวเข้าเที่ยวออกกันหลายนะ วันนี้นะดงปลาล้านนะเดอ้อวันนี้เดอ้อบ้านดงปลาล้านบ้านดงปลาล้าน สูงสูงหลายตอนเราีเลงกาดค่าขายส่วนหลายประเภทมือถือเครื่องใส้ไฟฟ้าต่างๆยูคนี่แม่นก็คือการนั้ค่ายกันแต่ว่ามันจเจริญมาแต่แต่บ้านฝ่ายพื้นที่คอยมาต่อใส่ถึงกว่าล้านต่อต่อแปนอนานโคต็เต็มเลยนี่เครื่องไฟฟอ้าก็มีซัมซุงซัมซิงน,นี่นะไอ้วะนี่เครื่งส่วนใหญ่เครื่องใส้ไฟฟ้าล่ะ มือถือละน,นหลายนะทั้งนาดเป็นวงเวียนนั่นวงเวียนไปผูเวียงไปสาระแดงหัวซื้อนี่นะหัวหรือว่าซื้อนาะไปสาระแดงไปผููเวียงซ้ายแล้วไปดงไปหน้านี่นะ บนนี้คนขายดอกไม้ดอกตอ,อ,อกขายดอกไม้บูซอกบูซาเนาะขายอันพวงมาลาพวงมาลือต่างๆเวลาเนาะมีผู้ล็อกผูยย้ใหญ่ิ่นเจ็บผ่นตายิ่นตายท่านละไปทรงสักการก็ต้องมีพวงมาลาเนาะกับดอกไม้เพื่อเอาไปบูซาพระบูซาอย่างอันนั้นเวลาไปวัดไปว่า เอยู่ดีเพละ่ะดอกไม้ต่างนานาสนิทอย่างเช่นที่ว่ามีจุดนี่แหละจุดใหญ่กว่ามูอันดอกไปอันนี้นสามแยกพ้นสีนวลน,นี่นะสามแยกพ้นสีนวล ทารดาเศรสาวสิงหารายการซีรีส์ดีเศร้าสาวสิงหาหมายถึงยังหมายถึงว่าเขาได้ปลดปล่อยน,น,นอกนครหลวงยังจันทร์นาะในเมื่อที่เศรสาวสิงหาหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าเนาะเขาได้ปลดปล่อยนครหลวงยังจันทร์เนาะปลดแอกออกจากคณะผู้ปฏิการเนาะ การขัวจัดก็ว่าเม็ดละสมัยดั้นไปตรงไปจะเป็นท่านคุณทันอ่างกิบน้ำพลทันมุ่งหน้าไปสูบึงท่าโค้งการบึงท่าหลวงเนาะ น,นี่เสร็จเข้าไปจะแมนวัดสะพานทองเดอ้อวัดสะพานทองเด็กก้อนวัดสะพานทองก็มีบนเดียวนี่แหละนี่นะสีส้มๆนั่นนะแท็กซี่เดอ้อแท็กซี่ไฟฟ้าเนาะมันคือว่ากท็ทำลายบกปินมูลละพิพธเนาะ นี่วัดหลวงปรรา่าล้านนั่นเองหลวงปรรา่าล้านก็มีห้องห,งห,งหมม้องแ ham เนาะบ้านพักวัดเพิกหลายสมควรนี่ละขวามือวัดหลวงปลาล้านก็มีห้งเฮียนานาซา,าดเนาะใายมือห้งเฮียนานาซา,าด วัดทธงพานทองเด้อขอโทษขอปล่อยว้าไปเว้ามาพิษวัดทธงพานทองเออบ่แมน่นวัดสะพานทองโอ้ขอโทษท่านผู้ชมหลายหลยว้าวพิษสองเทืาสามเถ้อวัดสะพานทองเด้อว,วัดสะพานทองหัวมือไส้มือหงเฮียนนาซาดปัญญาทิพย์ใช่ไหมนาซาดปัญญาทิพย์ ย่อไปหานะวิลายนานาชาตินานาชาติซารอดของเกาหลีก็มีเนาะปัญญาที่ก็มีหลายหงค์เฮียนนี่มันหลวงหลายเนาะป่านดอกฮิตทัวร์างเฮียนมันต้องได้เฮียนได้เด็กน้อยเกิดมาได้ทำได้เฮียนเดอได้ปลุกบ้าไ,ได้กระพัวทันกไปขนาะ ปอยสามแยกออกใส่ถนนลาวไทยลาวไทย,ไทยอ้าหยุดตีฮะน,นี่โชคดีโชคดี